สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆนักตกปลา ครับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่ บ่อน้ำพงเหมือนเดิมครับ นี่ มื้อนี้มาประตูน้ำครับพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็น เดิน นี่พี่น้องนี่ประตูน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ ประตูน้ำ ตอนนี้น้ำลงครับแต่ว่าเพิ่นกักน้ำมาอยู่ มื้อนี้จะลองมาดูประตูน้ำเบิ่งเพอแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยผมเคยได้ปลากับปลาเห็ดโคนอยู่นี่หลายครับนี่อยู่นี่อยู่บ่อน้อยๆหลายครับเห็ดโคนแต่มันตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ผมบ่ได้มาเกือบปีแล้วมองนี่ ก็เดี๋ยวมื้อนี้จะลองเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดอุปกรณ์ครับผมตัดกุ้งเตรียมเบ็ดก่อนครับผมจะลุยกันครับ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวเช้าๆชิงเหลียวก่อนครับ ลองตกชิงเหลียวก่อนหน้าประตูน้ำครับ โอ้น้ำลึก น้ำเกือบท่วมหัวด้วยนี่ โอ้ปลาหยังล่ะ อู้เดี๋ยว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  หรือว่าหมอค้างดำป่ะ ตอนนี้หมอค้างดำอาละวาดหนักเลย บ่ได้ก็มีแต่หมอค้างดำ ไปเร็ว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 ไม่อยู่โอ้ย ไปยัง อยู่แล้ว โอ้ยตอด <laughs> ปลาหลับแขกแล้วพี่น้อง เก็บครับพี่น้องเอาไปทอด เอาแต่ยังดีครับ เอาหมดละเพราะว่า เอาหาไปให้ลูกให้เมียกิน หน่อยก็เอาใหญ่ก็เอาครับใหญ่แห่งดีครับ <laughs> โอ้ นี่ อ่ะแต้มแรกเก็บก้อนละ แต่ว่าน้ำลึกมากเลยเนี่ยท่วมหัวเลยเนี่ย อีกแล้ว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  โอ้ยเหี่ยเหมิด นี่สิแหละครับปลาทะเลมันเลี้ยวมากครับมันจะเปลืองเหี่ยจังหน่อยครับกับปลาหน่อยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วโอ้ยตอดอีกแล้ว หืม มีแต่อีตอดเหรอพี่น้อง มีแต่อีตอดเลย ยุงหลายพี่น้อง มาต้องพกเดี๋ยวขอยอมเด้อผมก็พกด้วยนี่ เนี่ยพกขอยอมมานำพี่น้องยุงหลาย โอ้แต่อีตอดแท้ โอ้โห นี่หมอค้างดำพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเกี่ยว เกี่ยวตีปลากระพงไว้ครับนี่ เห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคนหน่อย <laughs> ออด เอา เห็ดโคนเห็ดโคน เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว เอาเห็ดโคนอีกแล้ว <laughs> ล่อไปล่อมาเห็ดโคนเขาอีกดีครับพี่น้องแล้วเราจะเข่าหลายทำไรบ่หูนะแล้วแต่จำนวนป่า แดดแจ่มจะเศร้าเลยอะ จ้าเลยแดด ปลาบู ปลาบูน้อย เดี๋ยวนี้เอาไปเกี่ยวไว้ เกี่ยวเหยื่อตกปลาใหญ่ไว้ <laughs> เห็ดโคลนน้อย โคลนน้อยมาแล้ว อ่ะเจ้า เสียดายนะพี่น้องขันใหญ่กว่านี้จักน้อยสิดีเด้อเนี่ย โอ้ย หมอคางดำ ครับพี่น้องทั้งมวล ฟ้าร้องมาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วเขียวอือเลย ต้องรีบเก็บกล้องครับเพราะว่าฟ้ากับกล้องมันบ่บ่ถือกันพี่น้องต้องต้องระวังนะพี่น้องเด้อเพราะว่าผมเจอมาแล้วครับ ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องพวกกุเลาหน่อยก็มากินอีกอยู่ก็เห็ดโคนกุเลาก็มีเพิ่มมาอีกหลายเติบอยู่ ก็ยกเก็บกล้องกันครับนู่น บึ้ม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 เลย เดี๋ยวยังอาจจะไปสรุปยอดอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ โอเคครับติดตามเด้อ พี่น้อง มาสรุปยอดครับพี่น้องที่แรกว่าจะไปปิดคลิปอยู่บ้านปิดที่นี่แหละครับเพราะว่าฝนบ่ตกแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้ว สิกลับบ้านแล้วครับพี่น้องนี่ หมาย บ่อยาวมากครับโอ้หอดแทงนานดำๆพุ่นละ มื่อนี้มาตกปลาหน่อยก็หน่อยอีหลีครับ หน่อยก็ยังของแหละ <laughs> ว่าจะมาตกปลาหน่อยก็หน่อยอีหลี มื่อนี้ผมเบ็ดปลาอย่างกินเบ็ดผมเอาหมดเลยมื่อนี้ ว่าจะติดเบ็ดผมผมเอาหมด เก็บกลับบ้านหมด พี่น้อง ถือว่าได้อยู่นะมือเนี่ย ปลาหน่อยกับอีหลีอยู่แต่ว่ามันก็เขาก็สามารถแพร่หลังตากแดดได้นะ ก็ได้คือเก่าแหละ เอาเอ็มร้อยก่อนเดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ พี่น้อง ได้เห็ดโคนหลายตัวอยู่เด้อ ปลาเล็กปลาหน่อยปลาเห็ดโคนกูเรา อืมนี่ กูเราเห็ดโคนเห็ดโคนหลายตัวอยู่นี่ นี่ มันจะเห็ดโคนข้างล่าง เห็ดโคนหน่อยแน่ใหญ่แน่พี่น้อง ถือว่าเก็บหมดเลยพี่น้องมือนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่แหละพอได้ทอดอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องบางคนก็อาจจะหาแต่ปลาใหญ่เนาะ บางคนอาจจะหาแต่ปลาหน่อย แต่ว่าส่วนผมก็คือว่าได้หมดครับพี่น้องหน่อยผมก็เอาใหญ่ผมก็เอาเพราะว่าผมว่าตก เพื่อไปเลี้ยงชีพ นี่เด้อครับหมายหมายบอหลับผมคือเก่าหรอครับบอผีผมคือเก่าอ่ะ เพราะผมท่านไหนไปใส่ดอกผมบ่มีเบอร์โทรด้วยครับ ท่านไหนอยากกลับมากระทักครับผมได้เดี๋ยวผมบอก สถานที่ครับปักบุตรบ่ขึ้นครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ